เห็นว่าเคยเห็นผีอิสลามด้วย
ใช่ตั้งแต่อยู่มหนึ่งมสองมาเนี่ย
ครับ
เหมือนก็มีพ่อบุญธรรมมีป๋าเนี่ยเป็นอิสลาม
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วป๋าเนี่ยค่อนข้างมีวิชาอาคมมีมี มีเวทมนต์เนี่ยสูง
ครับอือฮึ
ประมาณว่าก็ซึมซับในในศาสนาของอิสลามหมู่คนอิสลามอยู่ในหมู่ของมุสลิมเนี่ย
ครับ ครับ
ด้วยตั้งแต่เด็กด้วย
อือฮึ
ก็ไม่คิดว่าสิ่งนั้นนะจะคือยินของอิสลาม
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เพราะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่สิ่งที่มันเด่นชัดนั่นคือ
แล้วยังไงฮะ เราเห็น อืม
มันคุมฮิญาบดำยาวถึงพื้นเลย
อ๋อ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับพี่สาวสองคนตอนนั้นจะออกไปงานหน้าเมือง
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะต้องอ่าประมาณว่าเราเราจะลัดเลาะอะเนาะ
อืม
จากบ้านเราไปให้มันใกล้สุดมันต้องผ่าน ผ่านสุเหร่า
อะฮะ
อ่าที่หนึ่งอย่าไปพูดดีกว่า
ครับ ครับ
พอขี่ไปแล้วทีเนี้ย
อืม
ก็เห็นว่าไอ้ดำๆอะไรอ่ะ
อืม
มันแบบ เอาแขนอะเอาแขนเท้าอ่าเท้าเสาไฟ
ครับ
แล้วก็มองขึ้นไป โอ้โหตาแดงวาบเลย
อือฮึ
ใส่คุมฮิญาบดำยาวถึงพื้น
อือฮึ
ทำไงล่ะ
ทำไง กรี๊ดเสีย
ลองซะสองคนกับพี่สาวแล้วก็บิดแล้วก็หมุนหมุน
อะฮะ พี่สาวไม่เห็นใช่ไหม
เห็น
พี่สาวก็เห็นด้วย
ใช่เห็น
อ้าว ใครอยู่ใกล้เฟิร์สนี่จะเห็นหมด <chuckles> จริงเปล่าครับ
คือใช่ประมาณนั้น
คุณอยากเห็นเหรอ
<laughs> ไม่ ก็พอเห็นก็ต่างคนต่างคนไปคนละทาง
ก็ก็คืออยู่มอเตอร์ไซค์คันเดียวกันไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน เอออะ
แต่เฟิร์สบิดเปล่าอะบิดมือหลวมๆมันไม่ได้บิดแฮนด์ไม่ได้บิดคันเร่งเลย
ฮะๆอะ ฮะ ๆบิดแค่ปลอกแฮนด์ <chuckles>
แล้วก็ร้องแบบ เฮ้ ยมึงจะดึงรถกู
อะฮะแต่
เปล่ามันไม่ได้ดึงเราอะ
รถไม่ไป
อืม
เราอะบิดหลวมๆแล้วมันจะไปเหรอ
อ๋อ นี่เหมือนพล็อต เหมือนพล็อตหนังผีปอบประเทศไทยเลย <chuckles> อา
เหมือนพอหนังอะ แล้ววิ่งไปก็ลงตุ่ม
เออ
เอาอีกแล้วพวกเราอะชอบเล่นอย่างนี้อะ
<laughs> เออ เดี๋ยวเขาโดนเขาว่าอีกแล้ว
อันนี้เราเห็นถึงตอนอายุเท่าไหร่ตอนที่เราเห็นแบบเป็นประจำหนักๆเลยเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาว่างเว้นไหมจากการที่
ครับ
มี
ไม่เห็น
มีฮะ
ตอนไหนฮะ
ในในช่วงที่โต
ในช่วงที่โต
อืม
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบจนมายี่สิบเอ็ดเนี่ยจะเริ่มเริ่มหนักตอนอายุยี่สิบเอ็ด
อือฮึ
ยี่สิบสองตอนที่แม่บุญธรรมเสีย
อ
อืม
นี่ยังไม่ได้เล่าเรื่องขืองแม่บุญธรรม
ม
ใช่และในบ้านเนี่ยเราเห็นด้วยไหม
อีก เห็น
เพราะเราที่เล่ามาเนี่ยเห็นแต่นอกบ้านในบ้านเราเห็นเราเห็นใคร
อ่า ในบ้านนี่ค่อนข้างยากนะแต่ว่าเห็น ทวด
ทวดเราเอง
ทวดตัวเองใช่เพราะว่าเฟิร์สเกิดไม่ทันทวด
อือฮึ ครับ
แต่ตอนนั้นนะเฟิร์ส เหมือนอ่านหนังสือสอบที่ ที่จะต้องเข้ามหนึ่งนะฮะ
ครับ
ลงมาข้างล่าง
อืม
จะเอาหนังสือมาเก็บโต๊ะเนี่ยมันอยู่หน้าห้องน้ำเฟิร์สวางหนังสือหันกลับมาทวดยืนอยู่ข้างหน้าแล้วเท้าไม่ติดพื้นตัวโปร่งใสเห็นชัดเจนใส่เสื้อแบบนี้ผ้าถุงแบบนี้
อือฮึ อา
Full เอช ดี เลยใจเนี่ยแบบว่า ปู่ช่วยด้วยปู่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย เปล่าไม่ได้เรียกใครเลย
อ๋ออ๋อแต่ในใจไปหมดแล้ว
<laughs> ใช่
แต่ในใจไปหมดแล้ว
หลุดไปหมดแล้ว
คือ คิดว่าตัวเองอะเรียกแต่เปล่าไม่ได้เรียกก็
อืม
อ๋อ
มันมันบอกว่ามันตกใจอะมันเต็มที่อะ
อืมอืม
แล้วทวดหันมายิ้มแล้วก็ลอยผ่านหายไปทวดลอยผ่านหายไปแล้วก็มีสติ
อ่าฮะ
อืม
อ่าช่วงเวลานั้นเราคิดว่ามันนานนะเปล่ามันแป๊บเดียวเอง
อืม
อืม
มันยังไม่ถึงห้านาทีเลยแล้วก็วิ่งขึ้นห้อง
อือฮะ
อืม
แม่เจอทวดเนี่ยทวดเป็นอย่างนี้
อืม
แม่โอ้ยอีเพอร์เจอร์เอาอีกแล้วคำเดิมอีเพอร์เจอร์
อันนี้จากที่ฟังมาเนี่ยผมมานั่งคิดดูนะกับหลายๆคนที่มาในรายการของเราเนี่ย คนที่เริ่มต้นจากการที่จะมาเป็นแบบนี้ต่อเนี่ยมักจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาตั้งแต่เด็กแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเลยนะ
ครับ อืมฮึอืมฮึ
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เออแปลกเหมือนกัน
ครับ
เมื่อกี้ที่ที่เล่าเนี่ยในเรื่องของเราเห็นผีเนี่ยส่วนใหญ่บอกอ้าวอยู่เมืองไทยเนี่ยก็เห็นแต่ผีไทย
อ่า
คุณเคยเห็นผีต่างชาติมั้งไหมในเมื่อคุณเป็นแบบหมอดูแก้ของเนี่ย
อืม
อ่า
ไปทั่วเลยเนี่ย ผีต่างชาติเคยเห็นไหมเป็นยังไงเหมือนเหมือนปกติไหม
เห็นฮะ เหมือน
ฮะ
เหมือนเหมือนเหมือนกับไทยเราเหมือนพุทธเราเนี่ยครับเหมือนกันเป๊ะเลยไม่ได้ต่างอะไรกันเลย
เพียงแต่ชุดเสื้อผ้าเหรอ
ก็เพียงแค่รูปร่างหน้าตาเขาลักษณะเขาก็คือเป็นเป็นคนต่างชาติ
ก็เป็นคนเขา อืม
หน้าเละไหม
มันแล้วแต่ที่เขาสั่งมา
อืมฮึ
หรือว่าผีตัวนี้มาโดยที่ไม่ได้สั่ง
อืมฮึ
ถ้าสั่งมาก็อาจจะกระทำอาการที่เรียกว่าเละสยองขวัญให้เราเห็น
อืม
คำว่าที่สั่งมาคืออะไร
คือโดยเวทมนต์
เอาเราไม่ได้เห็นกันโดยแบบว่าปะกันแหมเนอะ อันนี้คือจงใจมาให้แบบว่าเจอกันเลยอะไรเงี้ยเหรอ
เอ่อ
เออ
คืออย่างเฟิร์สเนี่ยเป็นเป็นในเรื่องของอาจารย์ที่แก้เรื่องของคุณไสยแก้ถึงการโดนผีหรืออะไรที่แบบมันนอกเหนือจากโลกมนุษย์เนี่ย
อืม
อืม
โดยอยู่อยู่อย่างเงี้ยโดยประจำอยู่แล้ว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันเข้ามาเนี่ยคือคนโดนของที่ผูกไว้กับผี
โอเคเข้าใจแล้วคุณผู้ชมครับสิ่งที่เรากำลังจะพูดแล้วก็เล่าต่อไปเนี้ยสิ่งที่คุณเฟิร์สจะเล่าไม่ใช่เกิดจากการเห็นผีแบบทั่วไป
อืม
แต่สิ่งที่คุณเฟิร์สเห็นและก็จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้ทุกคนได้ดูเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกสั่งมา ให้มากระทำกับใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคู่อริหรือว่าเป็นคู่ที่เขาไม่ชอบหรือว่าอะไรก็ตามที่โดยใช้ เวทใช้มนต์ใช้ไสยศาสตร์เข้ามา
อืม ครับ ครับ
เลยผิดแตกต่างจากที่เราเห็นทั่วไปหรือว่าคนที่เคยพบเจอแต่นี่โดนสั่งมาเลยว่า
อืม คนเห็นทั่วคนอื่นทั่วไป
มาหาไอ้นี่แบบหน้าเละ ต้องทำการเชือดคอให้มันเห็นตลอดเวลา
อ่า อ่าฮะ
อย่างเงี้ย
มีอยู่เคสหนึ่ง
ครับ
ที่สิงคโปร์อันเนี้ย เป็นเป็นเคสที่เลขาผมอยู่ด้วยวันนั้นผมแก้ให้เคสหนึ่งเขาบอกแค่ว่ามาดูดวง
อืม
เขาไม่ได้บอกว่าให้มาแก้ของหรืออะไรเลยแต่ว่าครั้งที่ดูดวงครั้งนั้นเนี่ย มันหลุดออกจากการดูดวงไปสักหน่อย
อืม
เพราะสิ่งที่ผมเห็นคือเขาถูกกระทำโดยเมียเก่าของเขา
ก่อนที่จะไปต่อถามนิดนึงเขาพูดภาษาไทยไหม หรือว่าใช้ภาษาอะไรผีอ่ะ
เวลาไปสิงคโปร์อย่างเงี้ยอ่า
สิงคโปร์อ่ะ
ตอนแรกอะเฟิร์สกลัวนะเพราะว่ามันต่างชาติอะโอ้ยจะพูดกับมันยังไงวะเดี๋ยวมาพูดภาษาจีนกูตายแน่ๆเลย
แล้วเราจะฟังรู้เรื่องไหม เออ
เปล่า
มันสื่อทางจิต
มันสื่อทางจิตมันเหมือนมันมีกล่องกล่องนึงเหมือนกล่องโดเรมอนมันวางอยู่มันส่องเข้ามา
กล่องแปลภาษาวิ่งมาเป็นภาษาจีน
ใช่มันมีมันมี translator เข้ามาแบบ
เราเข้าใจเอง
เออเข้าใจ
มันใช่
แต่ไม่ได้เป็นคำพูด
เป็น
เป็นความเข้าใจฮะ
ไม่ มันมัน
เป็นคำพูดเลยเหรอ
คือคนเราอ่ะมีโสตประสาทการสัมผัสรับรู้น่ะต่างกัน
อ่าฮะ
เฟิร์สอาจจะเปิดทุกโหมด
ครับ
ได้ยิน
อืม
เห็น
อืม
ได้กลิ่น
อืม
รู้ อ่าประมาณนั้น
เปิดทุกโหมดทุกโสตประสาทเลยที่จะรับรู้ได้
ใช่
มากกว่าสามตา
อ่า
ตึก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 เปิดหมดเลย
เปิดหมดทุก
เออ
แต่อันนี้ที่ที่เฟิร์สพูดอะจริง
อย่าง เหรอ
คือบางคนบอกว่าถ้าคุณเจอผีฝรั่งเจอผีอียิปต์ผมไปอียิปต์อะเจอผีอย่างเงี้ยหรือว่าเจอ
พี่ใหญ่เคยเป็นเหรอครับ ฮะ ครับ
อ่า
สิ่งอันเนี้ยแล้วมันจะพูดภาษาอะไร
อ่า
มันไม่ได้เป็นการพูดมันสื่อสารโดยญาณ
อ่า
พลังงานแล้วมันแปลออกมาไปกับเรา
อันนี้ที่พี่ใหญ่ ที่พี่ใหญ่สื่อสารได้
ใช่ว่าคุณไปเอาสิ่งนี้มาทำไมอะไรอย่างนี้หรือว่าให้เห็นภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
ในเรื่องราวของมันน่ะเป็นยังไง
ครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมนั่งอยู่กับ adventure ทั้งนั้นน่ะ X-Men ทั้งนั้นน่ะ
เออ
เราคิดเป็น adventure คนดูบางกลุ่มบอกว่าเราอะเพ้อเจ้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเหรอ
เออ
แต่เราก็มีความสุข
อ่าเราก็มีความสุขก็อย่างที่เราบอกแล้วว่าเราทำรายการใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่
เพราะเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ดูเพื่อความบันเทิง
เป็นความบันเทิงฮะเราไม่ได้บอกให้คุณเชื่อเราเสมอไปเนาะ
ใช่ กลับมาเรื่องของเราเราไปสนใจ
ครับผมเออฮะ translate เข้ามาเราฟังรู้เรื่องหมดทุกอย่างโสตสัมผัสมาเรารู้หมดว่าเขาจะพูดอะไรไม่ว่าเขาจะพูดเป็นภาษาอะไรก็ตาม
อ่า ฮะ ใช่ ใช่
อือหือ
มันคือภาษาจิต
แล้ว
เป็นภาษาจิต
ใช่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
พอเราเห็นมากกว่าที่เขาให้มาดูดวง
พอแตะมืออยู่ ก็มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยโผล่ขึ้นมา
ครับ
เด็กอายุสิบสี่ขาวสวยเขาก็บอกว่า เมียเก่าส่งกูมา
อืม
ให้มันทำงานไม่ได้สามเดือน ทุกสามเดือนคือมันจะต้องเปลี่ยนงานทุกวันฟูลมูน จะต้องเหมือนคน เหมือนเหมือนคนแบบสติเสียจะต้องออกไปเดินนอกบ้านจนกระทั่งเช้า
อืม
เขาก็เฟิร์สก็เล่าให้เขาฟังเขาก็บอกว่า
ครับ
แต่ประโยคทั้งหมดเนี่ย
เป็นอย่างนี้จริง
อ๋อ คือเขาไม่ได้เล่าให้เราฟังก่อนนะ
ๆใช่
ผีเนี่ยอายุสิบสี่มาบอกแล้วเราก็พูดกับคนนั้นเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นี้นะมันมีพูดมากกว่านี้แล้วนะ
ฮะ ใช่ อ่า อ่า
อืม
คือทุกคนที่มาดูดวงเนี่ย แทบจะไม่เล่าอะไรให้เฟิร์สฟังเลย
ครับ
แม้กระทั่งคนที่ผ่านเลขาผมมาเนี่ยเลขา
ใช่
อืม
ผมอาจจะแอบถามแต่เลขาจะไม่บอกอะไรเลยบอกว่าเฟิร์สมีแค่คนนี้มาดูดวงนะแกดูซิอันนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
อันนี้สไตล์เดียวกัน
ครับ
ไม่อยากรู้ก่อนล่วงหน้า
ใช่เดี๋ยวกลัวมโน
มันไม่สนุกอ่ะ
มันไม่สนุกแล้วเราจะได้
กลัวมโน
เขาเรียกว่าไม่เขาเรียกว่าการ test ทดสอบตัวเองว่า
อ่า
ครับ
สิ่งที่เราเห็นหรือว่าเราอันเนี้ยมันคือการคิดหรือมโนไปเองหรือเปล่า
อืมฮึ
ใช่
แล้วพอหลังจากนั้น
เขาก็บอกว่าใช่แล้วเขาก็บอกว่าเขามาเมืองไทยเนี่ยหลายครั้งแล้วแล้วก็ไปคือมาหาพระเกจิเพื่อแก้เนี่ยหลายครั้งแล้วแต่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเลย
อืม
แต่ที่ผมรู้เนี่ยมันมันหนักก็คือตอนที่กลับไปที่โรงแรมกลับไปนอนแล้วเลขายังอยู่ข้างๆอยู่เลยพี่สุรียังนั่งเล่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่ว่าไอ้ที่มันมาหาเนี่ยแหละ
อือฮึ ครับ
ตอนนั้น
อือฮึ
ใช่ไอ้ตอนที่มันนอนตอนที่แบบกำลังนอนอยู่เนี่ยแหละมัน
มันมา
ครับ
มาบีบคอ
อืม
แต่มันแปลงร่างมาในลักษณะที่เรียกว่าแก่เป็นคนแก่มันไม่ใช่เด็กอย่างที่เราเห็นน่ะตอนแรกผมไม่คิดนะว่ามาจาก
ครับ มาจากตรงนู้น
ลูกค้าคนนี้ที่มันตามกลับมา
อือฮึ อือฮึ
ที่ว่าผีจากในโรงแรม
ใช่คิดว่าผีจากโรงแรมเพราะว่าโอ้ยมันเป็นแก่มันเป็นยายแก่ผีเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่มันหลบเราไม่ได้นั่นคือดวงตาจำเอาไว้เลยเวลาเห็นผีเนี่ยผีถูกกระทำสั่งมายังไงผีแปลงร่างมายังไง
อา
เราเทสได้คือจ้องเข้าไปในตาของเขามันจะเผยทุกอย่างออกมา
อะฮะ
อืม
ผีกลัวที่สุดคือตาเรา
อืม
คือเด็กอายุสิบสี่เนี่ยแหละมันหลบซ่อนอยู่ภายในตามัน
ครับ อา
ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกหรอกนะโมตัสสะยังท่องไม่ถูกเลยงงอยู่แบบผีมันบีบคออ่ะ
อะฮะ อะฮะ อะฮะ
อ่าผมก็ว่ามันด่ามันกูรู้นะมึงเป็นใครกูเห็นมึงนะโธ่
เออ
มาแปลงเป็นร่างยี่แก่เหี่ยวๆหนังเหี่ยวๆเหม็นๆเนี่ยมึงไม่อายสภาพตัวเองเหรอ
อุ๊ย รู้สึกเจ็บ <chuckles>
เท่านั้นมันบอกมันบอกอย่าพูดอย่างนี้นะอย่าพูดอย่างนี้นะแล้วมันก็กลับมาเป็นร่างเดิมเป็นเด็ก
เออ อ๋อ ก็กลายมาเป็นเด็ก
ผมก็ถามเลยใช่เด็กผมมีโอกาสได้จับจับคอมได้แล้วคว้าคอมัน
อืม บีบคอมันคืน
กลับกันคือคุณบีบคอมัน
ใช่ ใช่มันบีบคอผมอยู่ไง
ผมเจออย่างนี้ผมถีบเลย
ไม่ยอม
เออ
ผมชัดเจน
เออเดี๋ยวนะผมถามหน่อย
เออ
แล้วไอ้การ การที่เราไปบีบคออ่ะ จริงๆนะ เราสามารถสัมผัสและจับได้เหรอ
คือ ในตอนนั้นมันหลับเนี่ยมันคือโดยสภาวะจิตที่มันกำลังบีบ แล้วเราก็บีบมันกลับเราไม่ใช่บอกว่านอนอยู่
อ่า แล้วลุกขึ้นมาบีบคอกันอ๋อ
ไม่ใช่
แมทริกอะแมทริกอะ
อ่า
อ๋ออ๋อ
เหมือน
แต่แต่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เรานอนอยู่อย่างเงี้ย
เลขาได้ยินว่าเฟิร์สพูดอะไรไม่รู้
อ่า
มึงมามึงมาพูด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 อะไรไม่รู้อะอยู่ข้างๆ
อือฮึ
ที่มันจับใจความไม่ได้
ครับ
ก็คือทะเลาะอยู่กับอีผีตัวนี้
ในจิต
ใช่พอจับมันได้ปุ๊บผมถามมันว่า
อืม
มันเป็นใคร
อืมแล้วมันว่า
มันก็พูดเลยกูชื่อเนเดีย ฮะเนเดีย
เนเดีย
เนเดียในใจกำลังคิดนะมึงมาจากไหนวะมึงเป็นฝั่งไหนวะมึงเป็นพุทธคริสต์อิสลามมึงเป็นฮินดูมึงเป็นอะไรมึงเป็นเขมรหรือมึงเป็นลาวมึงเป็นพม่ามึงบอกกูมา
อ่า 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 อ่า
อืม
บอกเปล่าโยคีส่งกูมา
โอ้โห
โอ้ ถ้าพูดว่าปกติเนี่ยของเราอยู่ในไทยเราเจออะไรเราเจออ่าผีพุทธผีอิสลามเจอการทำของของไทยของเขมร
อืม
ของลาว
อ่า
ของพม่าแต่เนี้ยมันคือต้นตำรับ
อืม
โยคี
โยคีอ่ะ
คือต้นตำรับทำมา
ครับ
งานงอกเนี่ยแก้ยังไงล่ะตาเหลือกดิ
อ่าฮะ ทำยังไง ตอนนั้น
มันทำอะไรผมไม่ได้
อ๋อ
สุดท้ายมันก็ไปแต่ที่เนี้ยผมอะงานของผมคือมันยังมันยังไม่หมดเนี่ยมันต้องต่อ
อ๋อ รู้ว่ามันต้องมาต่ออีกแน่เลย มันต้องมาระลอกสอง
คือพรุ่งนี้นัดลูกค้ามา
อ๋อ
ลูกค้าเขาต้องการให้แก้คนเดิมเนี่ยแหละฮะ
มาแก้ครั้งหนึ่งคนเดิม
อือฮึ
ผมก็ต้องคิดแล้วว่ามันแก้ยังไง
อืม
อืม
เพราะว่ามันคือของฮินดูนะมันคือ
พอเราเห็นแล้ว
อ่า
อีนี่มาเผยบางอย่างแล้วว่ามา
อืม
ใช่
จากโยคีมันต้องมีวิธีแก้
ใช่ มันยากนะเพราะว่าสายโยคีมันคือสายที่มันแบบมันหนักจริงๆอ่ะมันแบบมัน
อืม
dark มากอ่ะ
โยคี
ครับ
โยคีมันมันมันมีทั้งมันไม่ได้สายสายขาวหรือว่าสายแบบชัดเจนเลยอ่ะ
แล้ว
อ่านะ
ครับเราอธิบายว่าโยคีหน่อยผมว่าหลายๆท่านไม่รู้จัก
อ่าโยคือโยคีเนี่ยคือผู้ปฏิบัติ
ครับ
ต่อพระผู้เป็นเจ้าคือการนับถือพระผู้เป็นเจ้าในรูปลักษณ์ของศาสนาฮินดู
อ่าฮะ
โดยไสยวนิกายที่มักจะปฏิบัติตนเป็นโยคีเหมือนพวก
อ่า
ที่
ฤาษีเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
ที่คุณเห็นอะ
ก็คือฤาษีนี่แหละใช่ไหม
ก็คือ ก็ใช่ก็คือฤาษีเหมือนไทยเนี่ยก็คือฤาษี
ครับ แต่โยคีเป็นผู้มีวิชา
ฤาษีจริงๆก็คือมีวิชา
ทั้งขาวทั้ง
ทั้งดำ
ดำ
ไม่เป็นทั้งขาวและไม่เป็นทั้งดำ
ไม่ใช่พระไม่ใช่สิ่งที่
อ่า
ใช่ไหมไม่ใช่พระ
เขามีทั้งรักโลภโกรธหลงอ่ะ
ไม่ใช่พระ
อ๋อ
ใช่
สามารถ
มีครบทุก
เพราะ
กระทำอะไร
อย่าง
โยคียังมียังมีเมียอยู่ได้มีภรรยาได้
ก็ได้อ่ะ หรือทำอะไรก็ได้ที่นอกเหนือจากที่คำบัญญัติว่า ห้ามทำแต่เขาทำ
อ๋อ เขาทำอือหือ
คุณอยากจะเห็นใช่ไหม ว่าลอยตัวเป็นยังไง
อืม
วจนะสำคัญสั่งทำได้
อ๋อ
วจนญาณคือให้ลอยขึ้นมา
ครับ
อยากให้เห็นใช่ไหมว่ามีดบินไปตรงนู้นอ่ะปักจุดนี้ทำไง
อ่าฮะ เขาก็ทำได้
ทำได้
กลับไปดูวันที่สอง
อ่า
อือฮึ
คือวิธีแก้
ครับทำยังไง
เราคิดแล้วว่าเขาคือโยคีมันจะต้องมีอะไรที่มันลึกล้ำเพราะมันคือต้นตำรับ
อือฮึ
ทีนี้ผมใช้สี่ตำรับผมเรียกวิธีนี้ว่าการจุดประทัดไล่หมา
อืม
คุณอันนี้คุณคิดเองใช่ไหมจากจิตที่สั่งมา
คือเหมือน ใช่ใช่ อ่า
หรือว่าจากครูบาอาจารย์ที่บอกมา
คือมันคือจริงๆแล้วมันคือวิชาของสี่สายสี่อาจจะเรียกว่าอ่าหลายศาสนามารวมกันแล้วใส่ไปในน้ำมนต์ตัวเดียว
อ่า อ่า อืม
อ่า
เพื่อให้ผีที่มันมาเนี่ยมันงง
เออ
อ่า
ทำให้งงไปซะ
เคยได้ยินไหมว่าเวลาไล่ผีแล้วผีสวดตามเราได้
อ่าฮะ
เออตอนที่คุณทำเนี่ยลูกค้าของคุณเนี่ย นั่งอยู่ด้วยเลยไหม
นั่งอยู่ฮะ
อย่างนี้เลยอ่ะแล้วไง
ใช่ใช่ต่อหน้าเลยบอก
อ๋อเรามาตปต
แบบหันหน้าต่อหน้าเลย
น้องให้เห็นน้องเห็น
อ๋อฮะอ๋อฮะ
ผมก็
ครับ
สวด แต่ถามว่าลูกค้ามีอาการไหมก็ไม่ไม่ได้มีอาการอะไรขนาดนั้น
อืม
อืม
ก็คือผมก็จะโยงสายสิญจน์น้ำมนต์ที่ตัวผมผมก็สวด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 แล้วก็มีอาจจะมีแบบพวกไม้ครูที่ใช้กันอาจจะมีมีดหมอไม้ครูที่แบบใส่ลงไป
อืม อืม
แล้วก็ใช้เพื่อจานอักขระลงในหม้อน้ำมนต์
อืม อืม
แล้วสายสิญจน์ก็จะโยงผมสวดด้วยลงในน้ำมนต์ด้วยเข้าสู่ตัวของลูกค้าด้วย
อืม อืม
ลูกค้ารับแรงผมไปด้วยถาม
ลูกค้าจะอยู่นิ่ง
อ่าใช่แต่เขามีอาการก็คือร้อนรนทุรนทุราย
อยากจะออกจากไปที่นี่ไม่อยากอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่แต่คือผมสะกด
คือเหมือนโดนใจเหรอ คือเหมือนผีมันโดนใจว่าออกไปอย่างนี้
ใช่ให้ออกต้องออกต้องออกนะ
อืมทำลายพิธีเราอ่ะพูดง่ายอ่ะแล้วไงต่อครับ
ใช่ ใช่แต่ผมสะกด
อืม
ผมจะไม่นิยมในการไล่ของที่เรียกว่าเรียกผีออกมาคุยดูซิมันต้องการอะไรเงี้ยไม่
ไม่ไม่เจรจาว่างั้นเถอะ
ไม่เอาไม่เอาแบบนั้น
ไม่มีทุบหลัง
อ่าฮะ
ไม่มีทุบหลังจากนั้นเขาดื่มน้ำมนต์ไปผมก็สั่งให้เขาดื่มอย่างนี้งี้งี้เขาก็ติดต่อกลับมาก็บอกว่าดีขึ้น
ครับ ครับ อืม
หลัง full moon ก็คือเขาจะมีมีอาการทุกวัน
อืม
full moon วัน full moon ไม่มีอาการแล้ว
ครับ
แต่
มัน
ตอน
ตอนนี้ก็
เป็นอาการยังไงอะ
นี้ไม่มีอาการ
ไม่
ตอน
แล้ว
ได้ติดต่อกันแล้วนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยัง
ฟูมูล
อ๋อ
ไงบ้าง
ฟูมูลเป็นยังไงตอนก่อนที่เขาที่จะมาแก้ของเนี่ย
เขาบอกว่าทุก full moon เขาจะไม่มีสติแล้วก็เดินออกไปนอกบ้าน
ไม่มีสติแล้วเดินบอกละเมออย่างเงี้ยเหรอเหมือนละเมอ
คล้ายเออใช่ฮะ
เหมือน
อ่า
คล้ายๆคน
คนละเมอ
ฮะ
ละเมออ่ะ
แล้วเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะอืม
และระหว่างที่ทำเนี่ยอย่างที่บอกว่าผีอายุสิบสี่โดยโยคีที่นำทางมาเนี่ย
อืม
ให้มาแก้เราคุยกับเขาได้ไหมทางกระแสจิตหรือว่าทางอะไรมีไหมว่าตกลงแล้วยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีไหมเพิ่มเติมกว่าที่ลูกค้าจะต้องรู้ไหมเพราะว่าในเมื่อคุณบอกว่าคุณกลับมานอนอยู่ที่โรงแรมผีมันกลับมา
อ่า อ่า
อืม
มาหาคุณในรูปแบบอื่นแสดงว่าถ้าคุณแก้ของให้กับคนนี้ได้ผีมันก็ต้องกลับมาหาคุณสิ
อ่า ใช่
อืม
มีไหม
เพราะผมว่าต้องไปแก้มัดมันกับสิ่งที่มันผูกเอาไว้
อืม
ถ้าอาจจะถามว่ามันกลับมาไหมมันไม่กลับอ่ะ
อืม
อย่ากลับมาเลย
อืมฮึ
อืมอืม
ไม่อยากเจอ
อันนี้คือเรื่องราวของที่สิงคโปร์
<laughs> ฮะ
แล้วมีที่อื่นอีกไหมแบบอย่างเช่นมาเลเซียมีอะไรอย่างงี้ไหมหรือฝรั่งอย่างเงี้ย
กัมพูชา
เอ่อ
หรือเอาฝรั่งดีกว่าพวกฝรั่งหัวทองอ่ะตาน้ำข้าวพวกนี้มันจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่อ่ะมีไหม
อ่ามีไหม
มีแต่ว่าเป็นคนไทย เป็นคนไทยที่อยู่ออสเตรเลีย
อ่า